เขมรสร้างตำนานใหม่อีกแล้ว ฉายาเจ้าแห่งการเคมไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ล่าสุดเขมรบางคนยังมีนิสัยเคมไทยอย่างต่อเนื่อง ภายหลังจากนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้งไปหมาดๆและเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชาวเขมร ซึ่งมีผู้ติดตามหลักหมื่น ลงข้อมูลของนายทิมพิธาว่า เคยไปถ่ายรูปกับอดีตศาลากลางจังหวัดพระตะบองในปี 2558 คุณยายของเขาอาศัยอยู่ที่นี่มาเกือบศตวรรษแล้ว ก่อนที่กลุ่มอาเซียนอาโพสจะมีชาวเขมรตั้งโพสต์เกี่ยวกับนายพิธาต่อว่า เป็นหลานชายของบุคคลสำคัญในกัมพูชา ก่อนทิ้งท้ายว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง เป็นการขายชาติ ทั้งๆที่ตัวเองมีเชื้อเขมรอยู่เต็มตัว โดยให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าเจ้าพญาอภัยภูเบศรเจ้าพ่อองค์สุดท้ายที่ครองเมืองพระตะบอง ในตระกูลของเจ้าฟ้าเบญที่ครองเมืองพระตะบองถึง 6 ชั่วอายุคน ตั้งแต่พ.ศ. 2338 ถึง 2450 พระตะบองถูกยึดครองโดยชาวสยามเป็นเวลา1 ศตวรรษ ในฐานะตระกูลผู้ทรยศของเขมร เมื่อฝรั่งเศสคืนพระตะบองให้กับเขมรในปีพ.ศ. 2450 เจ้าพญาอภัยภูเบศรได้ขายบ้านที่สร้างขึ้นใหม่ให้กับฝรั่งเศส และพาครอบครัวของเขาไปอาศัยอยู่ทางตะวันตกปราจีนบุรี มีการนำเกวียนทองคำและเพชรหลายร้อยเกวียนมายังสยาม เพื่อแบ่งปันกับลูกของเขาเพื่อใช้ชีวิต ในปีพ.ศ. 2463 พระองค์ทรงประชวรด้วยโรคเบาหวาน และเสด็จสวรรคตที่ภาคตะวันตกของสยาม ทำให้มีลูกหลานจำนวนมากยังคงอยู่ในสยามจนถึงทุกวันนี้ อ้างว่าพิธา ลิ้มเจริญรัตน์คือหลานของเจ้าพญาอภัยภูเบศรนั่นเอง ก่อนประณามว่าเป็นคนขายชาติ มีเชื้อเขมรแต่กลับไปรับใช้ประเทศไทย งานนี้ทำเอาฮาทั้งอาเซียน โดยมีทั้งคนเขมรและคนไทยร่วมแสดงความเห็น ชาวเน็ตไทยบอกว่าคิดยังไงมาเคมพิธา นี่ถ้าเคมลุงจะไม่ว่าอะไรสักคำ แค่ไทยกันเองก็วุ่นวายพอแล้ว ประเทศอื่นยังจะอยากมีบทบาทอีกหรอ ไหนเอาหลักฐานภาพบนผนังกำแพงวัดมาดูก่อนว่ามีคุณพิธาอยู่บนกำแพงด้วยหรือเปล่า คราวก่อนก็เคมบัวขาวกับลิซ่า คราวนี้เป็นพิธา นี่เองเป็นคนขี้อิจฉามากนะเนี่ย ยิ่งทำแบบนี้ คนที่ได้รับผลกระทบคือเหล่าบรรดาแรงงานต่างด้าวของเขมร ใครไม่มีบัตรรีบผลักดันมันออกไป เป็นชาติที่เหมือนต้องเรียกร้องความสนใจตลอด ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีใครพูดถึงประเทศของตัวเองสินะ เพราะไม่มีอะไรดีอะไรเด่นเลยสักอย่าง สุดท้ายบอกเพื่อนบ้านเราเขาเป็นอะไรกับเรามากไหม เคมาก็ไม่เคยจะชนะ แถมโดนบูบี้กลับด้วยซ้ำ แต่ก็ยังจะเคม ก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางหรือไง เห็นหลายรอบละว่าจะไม่ให้ค่าเพราะปัญญาอ่อนเกินไป แต่อันนี้อดไม่ได้จริงๆ เคมไปทั่วยันประเทศอื่น รู้ไหมว่ามันทำให้ประเทศตัวเองดูแย่ ส่วนคนเขมรคอมเมนต์ประมาณว่า นี่เป็นเรื่องที่ดี แต่พวกเขากลับช่วยคนไทยนี่สิ พิธาคือผู้ทรยศชาติเขมร ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ